สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวตะแกรงกันหินกระเด็นใส่หม้อน้ำนะใต้กันชนน่ะตรงกลางจะมีเรดาร์ด้านข้างนะครับก็จะเป็นช่องลมด้านหลังก็จะมีรังผึ้งของแอร์อยู่นะครับซึ่งแอร์ตัวนี้ ถ้าเป็นของรถทั่วไปที่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับก็จะเป็นแค่แอร์เฉยถ้าแอร์รังผึ้งรั่วเรายังขับรถได้แต่ถ้ารถไฟฟ้าจบเลยนะครับเพราะว่าแอร์เนี่ยจะไปทำงานก็คือห้องโดยสารไป หล่อเย็นของแบตเตอรี่แล้วก็ขอบมอเตอร์ด้วยนะครับเขาจะมี solenoid หลายจุดเลยถ้าไปเปิดดูที่แอร์แล้วคอมเพรสเซอร์แอร์จะใหญ่มากฉะนั้นแอร์จะพังไม่ได้เลยของรถไฟฟ้านะครับผมก็เลยลองสั่งมาดูบ้างซื้อจาก Shopee นะไม่กี่บาท100 กว่าบาทนะครับ ลอง search ว่าตะแกรงกันหิน BYD Dolphin นะ ห่อกระดาษมา นี่นะครับเป็น เหล็กนะครับ แล้วก็ตัดมาแล้วก็มี cable tie มาให้4เส้น ตะแกรงมาให้มา2ชุดนะครับ เป็นตะแกรงเนื้อแบบนี้ ลองหาดูนะครับผมเห็นมีแบบเป็นพลาสติกก็มี ก็ ข้อเสียนะครับก็จากที่ดูเลยก็เพราะเขามีรอยตัดอย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะเป็นสนิมได้ แต่ไม่เป็นไรเราใช้ไปก่อนให้นำตะแกรงรัดกับ cable tie ก่อนให้เอา cable tie ผูกไว้ก่อนและเสร็จแล้ว ให้สอดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆขยับให้ตรงแนว เราก็ดึง cable tie รัดกลับมานะครับตะแกรงนะครับ เนี่ยยาว32เซนสูง11เซนตรงนี้จะตัดเป็นโค้งเป็น2แผ่น ขนาดเท่ากันนะครับ เนี่ยขนาดเท่ากัน ต้องใส่ประมาณนี้ แล้วก็สอดเขาบอกให้สอดเนี่ยครับ สอดเข้าไปข้างใน ต้องพับ cable tie ตรงปลายก่อนพับให้มันเป็นแบบนี้ไปเลย โอเคติดครบแล้วนะครับ4อัน1นะ2 3เนี่ย4นะครับตัวดึงนี่ก็เดี๋ยวก็ตัดทิ้ง โอเคทั้งหมดแล้วแน่นนะครับมีแค่ปลายตรงเนี้ยที่ ไม่แน่นแต่มันไม่โดนหม้อน้ำ หินใหญ่ๆกระเด็นมายังขวางได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับฝั่งนี้มันติดตัวเนี้ย มันจะยากหน่อยอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีอีกฝั่งหนึ่งมันโล่ง อันนี้อีกฝั่งหนึ่งจะต้องเร็วกว่าฝั่งที่แล้ว โอเคข้างนี้เสร็จแล้วครับข้างนี้6ตัวเดี๋ยวไปแก้ข้างนู้นเพิ่มอีก2ตัว ก็คือรัดทุกตัวเลย6ตัว สรุปว่าจากการทดสอบนะครับ ตัวนี้ใส่ใช้แบบยาวรัดดีกว่าแบบสั้นนะ แล้วก็พับ เสียบแล้วดึงกลับมานะครับ เท่านี้เลย ใครมีวิธีดีกว่านี้หรือมีสินค้าที่ดีกว่านี้แนะนำผมด้วยนะครับขอบคุณครับ